สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับน้องไก่งวงคำผลรวมมิตรค่ะกับช่องตามใจไก่งวง มื้อนี้พี่น้องอาจเห็นบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ สิพาไปเบิ่งไร่นาค่ะเบิ่งวิถีชาวบ้าน ค่ะ วิถีบ้านๆค่ะตอนนี้กำลังสิ ตกกล้าแล้วพี่น้องเราไปเบิ่งการตกกล้าเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแบบใดค่ะแต่ว่าตกแล้วแล้วล่ะ เบิ่งไร่นาค่ะว่าตอนนี้ น้ำเริ่มมาแล้วฝนเริ่มตกแล้วพี่น้องกำลังสิเข้า กะถือว่าเข้าฤดูกาลทำนาเนาะพี่น้องเนาะช่วงปิดวงแล้วพี่น้องขา มาค่ะพาไปเบิ่งค่ะไร่นาเบิ่งนาเราสิเป็นแบบใดค่ะ ค่ะพี่น้องนี่เป็นที่นาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ บรรยากาศทุ่งนาอันนั้นเป็นถนนใหญ่นะคะเป็นบ้าน เดี๋ยวไก่งวงสิพาพี่น้องไปเบิ่งค่อยๆเบิ่งพี่น้อง อันนี้หัวตะไถหูดพี่น้องไถแล้วล่ะแต่ว่า เดี๋ยวค่ะสิได้ไถอีกรอบหนึ่งอยู่เพราะว่าช่วงนั้นไถท่าน้ำพี่น้อง อันนี้ตกกล้าเรียบร้อยกล้ารู้สึกว่าจะ ใหญ่แล้วนะ ใหญ่แล้วแต่พี่น้องแต่ รู้สึกว่าหญ้าสิหลายเติบ <laughs> หญ้าสิหลายเติบอันนี้เป็นลักษณะนะพี่น้องเนาะ ที่หัวตะแบงแล้วพี่น้อง คุณยายหัวตะแบงที่ให้พวก ป้าพวกน้า เบิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นกำลัง กำลังดำนาค่ะอันนั้นนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เขียวอันนี้เพิ่นหว่านเอามั้งค่ะ แต่เราจะใส่แบบลก ลกแล้วก็ดำพี่น้องเราบ่อยากหว่านเพราะเวลาหว่าน มัน จั่งใดล่ะ โอ้ยหญ้ามาหลายแท้ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ตกใหม่ค่ะพี่น้อง ตกใหม่อันนี้กำลังงามพู้นน่ะ ก็บ่ถือว่าห่างปานใดพี่น้องเบิ่ง ตอนแรกหลุมนี้นะฝนตกหว่างสามสี่มื้อคืนหลังพี่น้องเบิ่งค่ะน้ำ รู้สึกว่า น้ำสิเต็มหลุมอีกแล้วพอช่วงหนึ่งน้ำมัน แห้งแล้งนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหุ่นไล่กา เราไปดูหลุมพี่น้องไปดูหลุมไปดูหลุม อันนี้เพิ่นลองลกเบิ่งแสดงว่า มันยังบ่พอลกพี่น้อง เอออืมเหยียบตกแค่หน้า ตกสี่ธงห้าธงพี่น้องพุ่นอันนี้ก็กล้า อันนี้ก็กล้าพี่น้อง อันนี้เป็นเตาถ่านเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งค่ะ เฮาย่างไปเบิ่งหลุมก่อนพี่น้อง โอ้ย ได้สิตก คาดว่าปีนี้สิได้ดำนา ย้าน คือสิบ่ได้เข้าไปเข้าไปซ้อมง่ายดอกพี่น้องเบิ่งสถานการณ์แล้ว ตอนแรกหลุมนี่แล้งอะเดะพี่น้องแห้งแล้วบัดนี้ฝนตกสามมื้อน้ำป่าลงมา เป็นสีนี้เลย ปกติมันก็สิแบ่งเป็น แบ่งเป็นอีกสองหลุมเนาะพี่น้องเนาะหลุมหนึ่งหลุมตื้นหลุมหนึ่งหลุมลึก เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นหลุมลึกฝั่งนี้จะเป็นหลุมตื้นแต่มันจะมีกั้นกลางไว้อยู่ ค่ะพี่น้อง น้ำเป็นสีนี้แล้วแต่กี้น้ำใสเลยแต่กี้ไก่งวงก็มาอาบน้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเวลาร้อนร้อนมาโดดตุ้มโดดตุ้มเล่น อันนี้มีปลาเด้พี่น้องปลาหลายอยู่เดะ แต่ว่าคาดว่า สิบืนขึ้นนี้ละมั้งคิดว่าเนาะเพราะว่าน้ำหลายแล้ว พู้นน่ะค่ะ ที่ใกล้สุดเห็นบ่พี่น้องเห็นต้นไม้ปลายปลายเพิ่นบ่ พู้นล่ะที่ใกล้จะสุดพู้น อันนั้นดอกบัว บัวแดง เห็นไหมเห็นบ่น้ำมันไหลลงหลุมเพราะว่า ถ้ามีมีหลุมก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องหนึ่งได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเตาถ่านพี่น้องว่าแม่นเพิ่นเคยแล้วบ่ อึ๊บ <coughs> อ๋อเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นเคยแหละเขาเอิ้นเคยเขาเอิ้นเคยบ่ฮึ เขาเอิ้นเคยเนาะค่ะเนาะ อึ๊บ ไปเฮาบัดนี้พี่น้องย่างต่อ อ่ะก็จะเป็นที่เพิ่นพี่น้อง เออเออหมด เอ้า มะขามเนี่ยมัน โอ๊ย พี่น้องขาพี่น้องเบิ่งมะขามเห็นบ่ เห็นมะขามบ่พี่น้องเอ้ามันฮอดยามมะขามแล้วบ่ คือว่ามะขามมันมาเกิดมะขามเกิดมะขามเกิดยามนี้บ่พี่ หัวตะลุยนี่เออ ว่ามันเน่า <laughs> เบิ่งใกล้ทรงบ่เน่า เบิ่งไกลๆแล้วว่าเน่าแล้วเออเออเออ มดคันกัด หญ้าจะรกมากพี่น้องขา บรรยากาศบ้านๆแต่มีฝนตกนี่สิโอ้สุดยอดเลยเดะพี่น้อง ว่าแล้วก็อยากดำนา แต่เราต้องทอดรอกล้าให้มันกะเออ หมด หมดคัน เบิ่งเอ้า ที่นี่คือเป็นแบบนี้พี่น้อง เบิ่งค่ะ แล้วเราจะขึ้นไปนานะคะ อันนี้เป็นไร่พี่น้องเบิ่ง ที่แบ่งเป็นหยังคือเป็นแบบนี้รู้บ่เป็นหยัง เพราะว่าหนึ่งเราปั้นแล้วก็จะได้เฮ็ดเฮ็ดคันไถนาลัดไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนไว้ค่ะ ไร่ใหญ่ โอ้ กบหรืออึ่ง เอ้ามันคือเป็นลมๆพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวฮอดมื้อดำนาไก่งวงสิมาถ่ายสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะเนาะกับช่องตามใจไก่งวงเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ